มะกอง
โอ
กระต่างปะกก
้
ตะโอยและกะตรี
ถึง
จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละแต่ละชนเผ่าบ่คือกัน
รวม ครับผม
อันนี้มันถิ่นของชนเผ่า
อ๋อ
ตรี เขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาหมู่ขัน
อ๋อ อ๋อ
เอกลักษณ์เขาจะเป็นลักษณะนี้เบิดจะเป็นหมู่ขันเบิด
ครับผม
ส่วนหลายแหละตัวสินแล้วจะเป็นฝ่าย แต่ว่าตัวจกเนี่ยจะเป็นจะเป็นไหม
โอ
ไหมม่อนเป็น้ไหมโบราณพร้อม
ครับ
เป็นไหมเบิดตัวนี้
เนื้อนุ่มไหมครับ
นุ่มเป็นผ้าผ้าโบราณฝ่ายฝ่ายตะกี้แท้ฝ่ายเข็นมือ
โอ้ โอ
แล้วมาแล้วมาทอเข้าหูดตัวนี้
้ ครับ
อันแล้วก็แต่ละบ้านแต่ละกระเจ้าก็แล้วแต่มีเทคนิคของของมันเนาะเฮ็ดเนาะ
โอ้
ตีนสินเฮ็ดตีนน้อยตีนใหญ่แล้วแต่แต่ลักษณะจะเป็นลักษณะเดียวกันจนเกือบเบิด อันนี้แม่นของชนเผ่ามะกอง
โอ้มังกอง
ชนเผ่ามังกองหรือว่ามะกองทางคนไทยจะเอิ้นทางละเอิ้นว่าไทโซทางสกลนครก็มีเอิ้นว่าไทโซ
โอ้ไทโซ่เออ
อ่าไทโซเขาจะเป็นสินก็จะมีลักษณะมีลักษณะสองแบบเหมือนกัน จะมีจะมีแบบหนาแบบนี้
โอ้ ครับ
แบบหนา แล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบแบบเดียวกับมัดหมี่ลักษณะคล้ายๆแบบนี้
อืมครับ
ของไทโซก็มี
โอ
จะมีเป็น้เป็นหมี่เป็นหมี่ม่อนแบบ
โซ่แถวมุกดาหารก็มีนะครับ
แบบบาง มุกดาหารก็มีนครพนมสกลนครก็มี
อ่ามุกดา มุกดาหารนครพนมสกลนคร
อันนี้เป็นไม้ม่อนตัวนี้ฮะ จะมีความนุ่ม
โอ้
ไม้ตะกี้มันจะนุ่มแพทเทิร์นมันจะนุ่มกว่า
ครับ
อันนี้จะเป็นผ้าฝ้ายเก่า เก่าเก็บโบราณอายุ บางพื้นอายุเป็นร้อยปีก็มี
โอ้เก็บสะสมในหอนี่นะครับ
เจ้า <laughs> อันจะเป็นของคนถิ่นนะตระกูลไทยลาวอันนี้
โอ้
ชนเผ่าลาว
แล้วแล้วชุดที่ใส่นี่เป็นชุด
อันนี้ก็เป็นของผู้ไทย
ชนเผ่าไหนครับผู้ไทย
ผู้ไทยเจ๊ใส่
อ๋อผู้ไทยจะผ้าฝ้าย
ใส่ผ้าหา ผ้าฝ้าย
ย้อมคามนะครับ
เจ้าฝ่ายเข็นมือ
ผู้ไทย
ยิบมือ
ถ้าอยู่ฝั่งไทยก็อยู่แถวสกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์สกลนครนครพนมเจ้า
มุกดาหาร นครพนมก็มี
อยู่บริเวณใกล้เคียงกัน
ครับ
อันนี้จะเป็นของชนเผ่าตะโอย
อืม ตะโอย อ๋อ
อาไปเห็นยังก็ได้ตัวนี้ จะไปเฮ็ดผ้าปูโต๊ะก็ได้
เอา
จะไปนุ่งก็ได้ห่มก็ได้เป็นผ้าห่มก็ได้
ผ้าห่มก็ได้ใช่ไหม
เวลาไปเที่ยวงานปุ๊บเนี่ยห่ม
อ๋อ อ๋อ
เวลาเข้าไปวัดเพิ่นว่าโอ้ยนุ่งส่งขาสั้นเขาบ่ได้เด้อผู้หญิงก็ปั๊บเข้ามาก็เฮ็ดเป็นสินฟาดเบี่ยงมาแบบสี่ครับก็ปุ๊บก็เป็นสิน
อ๋อครับ ชนเผ่าตะโอย
อเนกประสงค์
ครับผม
ตัวนี้หาของชนเผ่าตะโอยกี่ตัวนี้เป็นกี่ยันเอิ้น
โอ
บ่แม่นกี่โฮงคือเฮาเด้
้ ครับ
เขาจะนั่งแล้วเขาจะยันแล้วเขาไปติดยันแล้วก็เขามาตึบตึบตึบเขาตัวนี้
โอ้
จะเป็นตัวนี้ ของชนเผ่า
ทอมือ
เจ้าทอมือ
ครับ
ทอมือฝ่ายกับฝ่ายเข็นมือฝ่ายผูกเอง
ตรงนี้เขาเรียกหออะไรนะครับ
อันนี้เป็นหอวางแสดง
อืมแสดงทุกวันหรือเปล่าครับเนี่ย
หอวางแสดงมัน หา
เปิดทุกวันหรือเปล่า
หาก็มาเริ่ม
อืม
โดยหาก็มาเริ่มวางงานนี่แหละแต่ก็มีโครงการเพิ่นสิให้อยู่เลยเนาะ
ครับ อ๋อ ครับผม
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นของผู้ไทยนี่อันนี้ก็ผู้ไทยเก่า
อ๋อ พูดไทย
ผู้ไทยจะเป็นสินที่ลักษณะมัดหมี่ผู้ไทยจะมักสินมัดหมี่
อ๋อครับ
ออกเป็นสีม่วง ออกเป็นสีแดง สีฟ้า สีน้ำเงินที่ผู้ไทยมัก
ครับ
สีลักสีม่วง
ผู้ไทยแถวคำชะอีจะเยอะ
สีก็หลายมาตัวนี้
มุกดาหาร
อันนี้ก็สินของ ตระกูลไทยลาว สินขัน แล้วก็จะมีพวก
อ๋อ
อันนี้เอิ้นว่าแค่เบี่ยงเนาะสบายจะบอกลักษณะของแต่ละชนเผ่า
ครับ
ครับอันนี้จะเป็นของผู้ไทย
อืมสวยนะครับ
จะเป็นลักษณะของลายของผู้ไทย อันจะเป็นของไทโซ่หรือว่ามะกองนี่จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นผู้ไทยลายใหญ่เพราะผู้ไทยสะหวันนะเขตเป็นเป็นแขวงที่มีชนเผ่าผู้ไทยเว้าหลายสำเนียงหลายเมืองพร้อมแต่ละเมืองผู้ไทยคือกันแต่เว้าบ่คือกัน
โอ้ อ๋อ พูดไม่เหมือนกันแต่
ไม่เหมือนกัน
แล้วก็ทอผ้าก็ไม่เหมือนกันอีก
แม่นแต่ลักษณะการนุ่งถือก็จะบ่คือกันอีกตามพื้นที่ผู้ไทยเมืองวังก็จะนุ่งอีกแบบหนึ่งผู้ไทยอาจสะพรแบบหนึ่งผู้ไทยเซโปนเพิ่นก็จะนุ่งอีกแบบหนึ่ง
แล้วแต่พื้นที่ ครับ อ๋อ ครับ
การนุ่งถือของเพิ่นบ่คือกัน
โอ้ยรู้ แสดงว่าเจาะลึกรู้ทุกชนเผ่าเลยนะครับ
อันนั้นจะเป็นผ้าเบียงไหมคำมาเดิน
อื ม
อันนี้จะเป็นไหมมอญ เก่าเก็บ
สวยสวย
ของโบราณเบิด
โอ
สีเขีย้ว
ยครับ
ผู้ไทยเมืองวังเพิ่นจะมักนิยมใส่แบบนี้ผู้ไทยวัง
ครับโอ้ย สวย
อ่อนเนี่ยอ่อนนุ่มเพราะมันเป็นไหม
อืม
ไหมมอญสมัยตะกี้เนี่ยมันสินุ่ม
ครับ
มันสิอ่อนมันบ่เหลื่อม มันจะบ่เหลื่อมโดดคือกับไหมสมัยใหม่ไหมสมัยใหม่เหลื่อมโดดจนแบบคล้ายๆคือของปลอมมันทำไมมันของแท้นะ
ครับ
อันนี้ก็แม่น
นี่ขนาดสวยครับขนาดทอมือแท้
ผ้าทอมือแต่แท้ผ้าเก่าเก็บโบราณอายุเป็นร้อยร้อยปีบางผืน
ๆอ๋อ
อันนี้เป็นผ้าตุ้มอันนี้ ผู้ไทยฮ้องว่าผ้าลาย
ครับ
<laughs> อันนี้เป็นผ้าละเป็นผ้าเอกลักษณ์ผู้ไทยฮ้องว่าผ้าลาย ผ้าลายมันจะมีลักษณะบกกว้าง
อืม
ดังนั้นผู้ไทยจะมีคำเปรียบเปรยว่า ขั้นสายแน่นแนวโน้มคงได้ห่มผ้าลายผืนเดียวคำว่าได้ห่มผ้าลายผืนเดียวแสดงว่าคนสองคนต้องกลมกลืนกันเจ้าได้ห่มผ้าลายผืนเดียวได้เพราะมันน้อย
อ๋อ ครับ
<laughs> เนาะก็ว่าแล้วห่มผ้าลายผืนเดียวกันผ้าลายผืนน้อยๆจะไปห่มได้ได้ฮะแสดงว่าคนสองคนจะต้องโตติดกันถึงจะห่มผ้าลายได้อยู่
<chuckles> โอ้สวยสวย อ่า
ต้องกันนั่นแหละเพิ่นก็ยังว่าว่าหากสายแน่นแนวแนวโน้มเพิ่นก็ยังว่า
เออ เออหักกัน
คงได้ห่มผ้าลายผืนเดียวเพิ่นก็ยังว่า
อืม
อันนี้ก็เป็นผ้าห่มผ้าตุ้มผ้าลายของผู้ไทยของผ้าลาย ของผู้ไทย
อ๋อตรงนี้ก็เก็บสะสม
เยอะครับผม
ผ้าทุกชนเผ่าในสะหวันนะเขต
มีหลายแบบมีหลายลักษณะมีหลายลายทั้งกาบน้อยกาบใหญ่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกาบใหญ่ ตาเดียวลายใหญ่ อันนี้จะเป็นลายใหญ่
อืมสวยสวย
งาม ผู้ไทยเห็นแท้ๆนี่บ้าตาว่าวเลยเนี่ยมักขนาด อันนี้มันงาม
ขายนะแม่นบอกครับเนี่ย
ขาย ห้องขาย
อืม อื
<laughs> ห้องขายน้ำว่างแสดงน้ำ
ม แสดงโชว์ด้วยขายด้วย
ตัวนี้หันขายอยู่ สองล้านปลายผู้ใด
อืม
ครับ โดยผ่าตะกี้ของเก็บสะสมบูฮาน
อ่าเมื่อ ครับ
แต่ก็จะมีตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ขายอยู่พื้นละล้านตัวนี้
อ่าผืนละล้าน
อันนี้เป็นไหมแล้วนี่ เขาเอิ้นผ้าผ้าหุ่น ไหมแท้เครือฝ่าย เครือฝ่าย
ผืนละล้านก็
ตัวสีดำๆมันจะเป็นฝ่าย
เงินไทยก็ประมาณ
แต่ตัวสีตัวตัวต่ำมันจะเป็นไหม
พันห้าร้อยบาท
อันผ้านี่หันสมัยตะกี้เป็นของชนเผ่ามะกองเขาจะเป็นผ้านุ่ง ผ้านุ่งนุ่งก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
อ่า
เห็นบ่ตะกี้เขาจะเห็นคนแบบตะกี้เขาจะนุ่งมาติดสูงเห็นบ่เพราะว่าเป็นตัวนี้
ก็
ทั้งเขมรเขาเอิ้นว่าผ้าห่มเปราะผู้หญิงนะเอามาห่มเป็นสบาย มาหัดเอิกแล้วก็เป็นสบายปล่อยลง
ขอบคุณนะครับที่ให้ข้อมูลเนาะซื้อหยังก่อนนี่ผู้นี่
เจ้าด้วยความยินดี ซื้อแอดดี้
ซื้อแอดดี้อยู่ไสครับ
อยู่สะหวันนะเขต
อยู่สวรรณเขตนะครับผม
เฮ็ดอ่าร่วมกับศูนย์ความงาม โฟร์ ยู ศูนย์ความงาม
อ๋อ
โฟร์ ยู ครูเอสะหวันนะเขต
ครับ
เซาสุด ชนเผ่าแขวงสะหวันนะเขต
ครับผม
โดยแล้วก็จะมีห้องข้อมูลของชนเผ่าด้านนั้นเด้อทั้งเฮือนทั้งหยังเลยขึ้นไปเบิ่ง
ขอบคุณนะครับ ครับสบายดีครับ
เจ้าสบายดี
ครับ